ศาสนาใดเป็นศาสนาประจำชาติของฟิลิปปินส์คริสต์อ่ะมาเจาะหน่อยในอาเซียนนะครับในอาเซียนมีอยู่10ประเทศนะ
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
7ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของแผนที่สุดยอดมีไหมมีใครเอาแผนที่ประเทศไทยห้อยคอมีไหมฮะ มันก็น่าจะเก๋อีกแบบหนึ่งนะประเทศใดเป็นทั้ง อาเซียนอยู่ใน10ประเทศอาเซียนใช่ไหม แล้วก็ OPEC บางคนงง OPEC คืออะไรมันเหมือนกับโอเคไหม ไม่เหมือน OPEC เขียนไง OPEC ย่อมาจากอะไร O คือ Organization แปลว่าองค์กร องค์กรเป็นองค์กรอะไรฮะองค์กรที่ P คือปิโตรเลียมปิโตรเลียมคืออะไรคือน้ำมันประเทศไหนที่น่าจะอยู่ในองค์กรเกี่ยวกับน้ำมันการค้าน้ำมันแล้วก็อยู่ในอาเซียนมาดูอินโดอยู่ในอาเซียนมีน้ำมันบรูไนอยู่ในอาเซียนมีน้ำมันพม่าน่าจะมีน้ำเค็มอยู่เยอะนะมาเลก็มีน้ำมันถูกป่ะมีตึกเปโตรนัสถูกป่ะตึกแฝดนะที่สูงติดอันดับนะอดีตเคยเป็นอันดับหนึ่งด้วยแต่ติดอันดับโลกตอนนี้ตึกแฝดตึกเปโตรนัสก็คือปั๊มเปโตรนัสเคยได้เห็นไหมดังนั้นอีก3ประเทศเนี่ยก็มีน้ำมันอยู่แต่ บางประเทศก็ไม่ได้อยู่ใน OPEC แล้วประเทศอะไรล่ะครับอินโดนีเซียครับ บรูไนมีน้ำมันจริงร่ำรวยเลยนะร่ำรวยติดอันดับโลกเลยนะฮะบรูไนเนี่ยนะฮะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่ม OPEC โอเคป่ะมีหลายๆประเทศอยู่ในกลุ่ม OPEC มาเลรวยเหมือนกันนะฮะรวยจากน้ำมันค้าขายนะเป็นเมืองท่าแต่ไม่ได้อยู่ใน OPEC นะมีอินโดนีเซียศาสนาใดเป็นศาสนาประจำชาติของฟิลิปปินส์คริสต์อ่ะมาเจาะหน่อยในอาเซียนนะครับในอาเซียนมีอยู่10ประเทศนะในอาเซียนในศาสนาพุทธมีประเทศอะไรบ้างที่นับถือพุทธไทย พม่า กัมพูชาแล้วก็เวียดนามเวียดนามเขียนด้วยสีดำก่อนเวียดนามเนี่ยเป็นมหายานฟังพี่นะไอ้สีน้ำเงินเนี่ยไทยลาวพม่ากัมพูชาเนี่ยเป็นแบบเถรวาท หรือหินยาน แล้วต่างกันยังไงฟังนี้ก่อนแล้วกันเถรวาทหรือหินยานก็คือแบบบ้านเราโอเคป่ะพระบ้านเราให้นึกภาพนะครับประกอบด้วยไทยลาวพม่ากัมพูชาเนี่ยเป็นหินยานโอเคไหมห่มจีวรนะฮะพระเหมือนกันแต่มหายานเคยไปวัดเล่งนายยี่ไหมจะเป็นพระจีนที่ใส่กางเกงถูกไหมใส่เสื้อผ้าสีเหลืองเหมือนกันโอเคไหมหรือเส้าหลินทั้งหลายเจ้าแม่กวนอิมโอเคป่ะพวกนี้จะเป็นมหายาน แต่อันนี้คือเหมือนบ้านเราแล้วมันต่างยังไง concept มหายานยานเนี่ยแปลว่าภาชนะมหาแปลว่า ใหญ่ แปลว่าภาชนะใหญ่ ดังนั้นหมายความว่าเขามีวิธีการพวกมหายานเนี่ยจะมีเจ้าแม่กวนอิมถูกไหมเคยเห็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือไหมมือเพียบเลยอันนั้นพระองค์ไม่ได้ แสดงเต้นหรืออะไรนะครับ แต่พระองค์ไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อะไรแต่ว่า concept มหายานเขาต้องการเขามี concept ว่าเขาจะไม่บรรลุธรรมหรือนิพพานอะไรทั้งสิ้นนะคือจะหลุดพ้นอะไรจนกว่าสรรพสัตว์บนโลกนี้ในโลกนี้เนี่ยจะหลุดพ้นไปพร้อมกันหมดรอหมาแมวหนูแมลงสาบอะไรเงี้ย บรรลุธรรมไปกันหมดเลยดังนั้นเขาเลยมีพันมือคือคอยช่วยเหลือโอเคป่ะช่วยเหลือทุกคนให้บรรลุธรรมไปทั้งหมดอันนี้คือมหายานแต่ต่างกับหินยานหินนะเนี่ยยานเล็กยานแคบ หินนะและ รู้ไหมหินนะเนี่ยรากศัพท์มาจากคำว่าอะไรอ่ะ หินยานเนี่ยรากศัพท์ของมันคือหอสระอีดังนั้นแปลว่ายานแคบยานเล็กยานแคบยานเล็กคืออะไรเอายานแคบยานเล็กอันนี้ยานใหญ่ใช่ไหม อันนี้ภาชนะใหญ่ดังนั้นเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยจะรอให้สรรพสัตว์ทั้งหมดเนี่ย สรรพสัตว์หมาแมวหนูเอาคนบนโลกทั้งหมดเนี่ยนะฮะสรรพสัตว์ทั้งหมดบรรลุธรรมไปพร้อมกันถึงท่านถึงจะไปโอเคไหมแต่ยานเล็กหมายความว่าอะไร เช่นหลวงพ่อ หลวงปู่ต่างๆเราจะตักบาตรทำบุญเช่นหลวงพ่อคูณถูกไหมหลวงพ่อคูณตอนนี้มรณะไปแล้วนะเราจะตักบาตรท่านเพื่อให้ท่านเนี่ยบรรลุธรรมโอเคไหมปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมแล้วเมื่อท่านบรรลุธรรมไปเสร็จแล้ว ให้ท่านลงมาโปรดเราคือช่วยเหลือเราต่างกันไหม ต่างกันนะอันนี้คือจะเอาสรรพสัตว์ทุกคนเลยนะฮะเด็กในวิดีโอด้วยไปบรรลุธรรมทั้งหมด แต่อันนี้เราจะภาวนาให้ท่านถูกไหมให้หลวงพ่อต่างๆนะบรรลุธรรมไปนิพพานก่อนแล้วท่านจะลงกลับมาโปรดให้บุญให้กับเราดังนั้นเขาเลยคิดว่าเฮ้ยแบบนี้ดีกว่าคือช่วยเหลือทุกคนจริงไหมอันนี้คือท่านออกมาเช้ามาบิณฑบาตแล้วก็ ตักบาตรให้ท่านให้ท่านสบายอ่ะแต่นี้เขาจะให้ทุกคนสบาย โอเคไหมแต่ก็เป็นอีกหนึ่งนิกายไม่แปลกอะไรนะทุกศาสนาจะมีหลายนิกายอยู่แล้วถูกป่ะอิสลามก็มีหลายนิกายถูกไหมฮะซุนนีชีอะนะฮะคริสต์มีคาทอลิกโปรเตสแตนต์อะไรเยอะแยะไปหมดถูกป่ะนะครับดังนั้นพุทธเองก็มี2นิกายหลักๆนะฮะคริสต์มีอะไรนะฟิลิปปินส์ว่าไปแล้วอิสลามศาสนาประเทศอะไรบ้างอิสลามนะฮะมีอินโด บรูไน มาเลเซียคริสต์ฟิลิปปินส์พราหมณ์ฮินดูมีไหมไม่มีนะ สิงคโปร์อะไรอะครับสิงคโปร์เรียกว่าพหุศาสนาพหุแปลว่าอะไร หลายเอกนามพหุนามถูกว่าพหุแปลว่าหลากหลายก็คือมีทั้งพราหมณ์ฮินดูอิสลามพุทธคริสต์อะไรทั้งหลายนะขงจื้อเล่าจื้อเต๋าเต๋อมีหมดเลยโอเคไหม